ยายมะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับช่องมณี channel นะคะ ยามเย็นค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบปะทักทาย กับ FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ตอนเย็นๆแล้วนะคะ อากาศก็หนาวแล้วนะคะท่านผู้ชมคะดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ อากาศเย็นแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ้านแอดมินีก็หนาวแล้วนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ แอดก็ขอฝากช่องนะคะ ไว้กับท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตาม ให้ช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ วันนี้นะคะก็มี ค่ะในยามเย็นวันนี้นะคะ ก็มีคุณลุงนะคะ ได้ข่าวว่าเก็บได้เต่าค่ะท่านผู้ชมคะก็เอามาให้แอดมินีดูนะคะ ได้ข่าวว่าคุณพี่ก็มองเห็นตัวเลขนะคะ ในเต่า ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าจะใหญ่มากแค่ไหนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เต่านะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เต่า
เดี๋ยวต้องนั่งก่อนค่ะ เพราะว่า เต่าตัวเล็กๆเองนะคะ
ตัวเล็กลูกเต่าลูกเต่าเต่าน้ำอ่ะ
ลูกเต่าเป็นเต่าน้ำเนาะ
จ้าเต่าน้ำ
ได้มาจากไหนคะคุณลุง
มันขึ้นน่าจะมาในป่าเลยมาริมบ้านอ่ะมาริมบ้านนะ
อ๋อเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ
จ้าถนนใหญ่
จ้ะ บ้านติดถนนใหญ่แล้วก็เห็นเต่าเดินมาเนาะ
โอ้เลขเยอะจ้าเลขเยอะ
เต่าเดินมาก็
ลุงเห็นจับมาดูเอา
จับมาดูแล้วก็มีตัวเลขใช่ไหมคะ
มาดูมีตัวเลขดูหน้าท้องแล้วก็ มีตัวเลข 684แล้วก็
จ้ะ กับคุณลุงนะคะ คุณลุงก็ได้กับเต่านะคะหลายงวดมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะกับคุณลุงนะคะ ก็ไม่เคยได้อีกเลยเนาะเต่าใหญ่ๆใช่ไหมคะคุณลุงได้อีกไหม
จ้ะ ตัวใหญ่ใช่ไหม
จ้ะตัวใหญ่ได้อีกไหม
ตัวใหญ่ได้แหละแต่ว่ามันไม่มองดูไม่มีเลขก็ปล่อยคืนอย่างงี้นะ
อ๋อไม่มีตัวเลขก็ปล่อยคืน
ไม่มีตัวเลขก็ปล่อยคืน
เดินตามป่าเนาะ
จ้ะ
เดินตามป่าก็เห็นเต่านะคะ
เอาไปปล่อยคืน
แต่ เอาไปปล่อยคืน เต่าตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้ะอันนั้นที่มีตัวเลขเราก็เอามาดู
อันนี้ อ๋อค่ะ
เพื่อเขาให้โชคอย่างนี้นะ
จ้ะคุณลุงก็เคยได้กับเต่า หลายงวดเนาะคุณลุงเนาะ
จ้าจ้าหลายงวดใช่
นานแล้วนะคะ แต่งวด ที่ผ่านมานี่ก็คือ ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่เนาะคุณลุงก็จะมี หลายงวดที่ผ่านมาแล้วนะคะ คุณลุงก็ถูก ลอตเตอรี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ถูกอีกเลยนะคะ ไม่มีดวงเนาะคุณลุงเนาะ
ครับไม่มีดวง
จ้ะ
ช่วงนี้
ไม่แน่
ดวง
ดวงตก
เดี๋ยว เราก็ดูไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยว
จ้ะ ดูไปเรื่อยๆเนาะ คุณลุงก็ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วเนาะ
มันต้องมีแหละ จ้ะ
จ้ะ
มันต้องมีมั่งแหละดวงอ่ะ
จ้ะ
มันมีขึ้นมีลงอ่ะ
แต่อันนี้คือเก็บได้เต่าตัวเล็กๆเนาะ
ตัวเล็กลูกเต่าน้ำอ่ะ
โอ้ย น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยว
นี่
ดูตรงนี้ก่อน
684อ่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก่อนสวยมากค่ะ เต่าตัวเล็กๆไอ้เนาะ
เต่าน้ำ เต่าบางๆบางๆ
บางๆเนาะน่ารักน่ารักค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ข้างบนนี้มีตัวเลขไหมคะคุณลุงไม่มีหรอ
ไม่มี มันมีลายดำๆลายดำๆแต่หน้าท้องน่ะมีชัด
หน้าท้องมีเนาะ
มี ชัดมากอ่ะ6นี่684นี่เห็นไหมนี่
โอ้
นี่ เดี๋ยวเอาอะไรมาชี้ก่อน
เดี๋ยวคุณลุงไปเอาไม้มาชี้ก่อนนะคะ แอดมณีก็มองเห็นเป็นตัวเลขเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่ บรรยากาศมืดๆมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่ ชัดมาก684นี่4ก็ชัดนะเนาะ8ก็ชัดจ้ะ
684 684เดี๋ยวหันมาทางนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
684 นี่
ชัดๆนะคะ
หน้าท้องนะ มันอยู่
จากท้องเนาะท้องของเต่านะคะ
มีเลข เยอะนะเลขแต่เราไม่สามารถอ่านออกอันนี้ก็น่าจะ12
เลขเยอะเนาะเพียงแต่ว่า
ยังไง เลขเยอะ
สามตัวนี้ชัดเนาะ
แต่มาชัดไอ้ตัวใหญ่นี่เลขตัวใหญ่684นี่
จ้ะ 684ตรงท้องเต่าเนาะเดี๋ยว
จ้า
ให้ท่านผู้ชม
ถ้ากลับไปอีกที่อีกหน้าอีกข้างหนึ่งก็น่าจะ37เนาะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม ชมตรงนี้ก่อนนะคะ
นี่อันนี้ชัดมากนี่
ชมตรงสามตัวก่อน
684
มองด้วยตาเปล่าก็ยังชัดเนาะคุณลุง
จ้าจ้า
ตัวเลขก็เยอะนะคะ
84 นี่
แอดมณีเห็นตัวเลขเยอะมากค่ะ แต่ว่า เอาชัดๆก็คือ3ตัวนะคะ684ท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็ส่งพร้อมไปกับคุณลุงและก็แอดมณีเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับข้างนะคะกลับด้านนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชม
อันนี้ลุงว่า
ตรงนี้เนาะคุณลุงว่า
76หรือ70นี่ตัวนี้กับตัวนี้นะเนาะ นี่ ถ้ามองไกลๆเหมือนเลข7นี่ หรือ0ยังไง
ตรงนี้บ่
จ้า ไหนตัวไหน
ตรงนี้บ่ลุง
เดี๋ยว ตรงไหนเมื่อกี้นี่ น่าจะเลข7 0ไอ้พี่นี่เลข
ฟิวไหนออกตัวไหนลูกไหนบอกยายสิ
ไหนดูเลขมาดูเลขนี่ นี่เนี่ยดูเลขในท้องเต่าน่ะบอกยายนะ เปียว
ถูกไหมถูกไห่ม
นี นี่ดูเลขนี่ในเตาก่อน
ตรงนี้คุณลุงมองเห็นเป็นตัวไหนคะคุณลุงเนี่ยตรงเนี้ย แอดมินีก็มองเห็นชัดเลยนะคะ
ตรงนี้
ตรงนี้นะ
อันนี้ นี่ถ้า ไม่76ก็70นะนี่ สองตัวนะ
ถ้าไม่ 7อ๋อถ้าไม่76ก็70ตรงนี้เนาะ
จ้าจ้า
ตรงนี้บอก
ตัวนี้ตรงนี้
จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ล่ะคะคุณลุงเนี่ยแอดมินีมองเห็นนี่นะคะ มองเห็นชัดมากเลยค่ะเนี่ยคุณลุงสองตัว
นี่นะ
จ้า
เลขอะไรเนี่ย
3กับ7ค่ะคุณลุงเนี่ย
37เนาะ
ค่ะ ตรงนี้3
มันมีหลายที่อ่ะ
จ้ะตรงนี้3 ตรงนี้7 นะคะโอ้7ชัดมากนะคะ
มีหลายจุด
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่จริงๆนี่เลข7ชัดมากอ่ะนี่
จ้ะ
มันเหมือนเขาเขียนไว้เลย
จ้ะ
แต่มันมีลายนะเนาะลาย
ลายเยอะมาก
กลายเป็นเลขอ่ะ
จ้ะ
ลายเป็นเลขเลย
ลายมีตัวเลขเยอะอะเนาะ
มีตัวเลข
ตรงนี้ก็เป็น
ลบออกก็ไม่ได้นะนี่
ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นลายธรรมชาติของเขา
ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของเขา
จ้ะ ตรงนี้แอดมินก็มองเห็นเป็น2นะ
ตัวเล็กๆเต่าลูกเต่า
เป็น2ตรงนี้นะคะก็เป็น2เนี่ย2ตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าให้ชัดๆก็ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เนี่ย ชอบตรงนี้มาก
684
ชอบตรงนี้มาก2ตัวกับ3ตัว เนี่ย3ตัวก็ชัดนะคะ3ตัวตรงนี้นะคะ
ใช่ 3ตัว684ชัดมากเหมือนกัน
จ้ะแล้วก็2ตัว ตรงก้นเต่านะคะ ก็มี3มี7นะคะ ชัดเจนมากค่ะท่านผู้ชมคะ
เลขนี้มันเป็นเลข6หรือเลข1ถ้าเราตีเป็นเลข6มันก็คล้ายๆเลข6 6 7 6เนาะนี่นะ
6 7 6บ่
นี่ถ้า3ตัวนะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็น่าจะ6เหมือนกัน6 7 6
อ๋อ6 7 6เต่าก็
ชัดจริงๆอ่ะ
จ้ะ ไม่ว่าเต่าเล็กหรือเต่าใหญ่นะคะ คุณลุงเก็บมาได้ก็ จะให้โชคตลอดนะคะ
มาดู
เพียงแต่ว่า
เราเรียงไม่ถูก
ที่เงียบจากเงียบเงียบนะคะ ไปหน่อยก็คือที่คุณลุงเงียบเงียบไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้ลง YouTube เท่าไหร่นะคะ ก็คือ
อยู่ในสวน
อยู่ในสวนแล้วก็ ยัง
ดูแล
เก็บเต่าไม่ได้เนาะคุณลุงเนาะยังไม่เห็นเต่าเนาะ
ยังไม่ได้เข้าป่ายังไม่ได้เข้าป่า
ยังไม่ได้เข้าป่าค่ะ เพราะว่าทำสวนนะคะ ทำสวนทุเรียนเงาะนะคะ ทำความสะอาดดูแลนะคะ หลายสวนมากค่ะใช่ไหมคะคุณลุง
จ้าจ้า
จ้ะ
2 แปลง3แปลง
อันนี้ คือเต่าตัวนี้นะคะ ก็เดินมาที่บ้านเนาะ
ที่บ้านข้ามถนนดำมา
จ้ะตัวเล็กๆบอก
จ้ะ
โอ้จ้ะ
ข้ามถนนดำเพราะว่ามัน ข้างบ้านมันมีป่าช้าอยู่ด้วยนะ
โอ้ใกล้ๆป่าช้าเนาะ
ใกล้ๆป่าช้าเก็บได้บ้านอยู่ริมป่าช้า
จ้ะ จ้ะ
คนละข้างลัดยาง
จ้ะบ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ
ติดป่าช้า
อยู่ตรงข้ามกับป่าช้านะคะท่านผู้ชม
ป่าช้า
ก็ไม่รู้นะคะว่า พญาเต่าก็เดินมายังไงก็ไม่รู้นะคะ
เดินมา เต่าก็หาไปหากินไปเรื่อยๆ
เนาะ
เพราะว่า
พอดีเข้ามาบ้านคนเนาะ
บางที่เขาอาจจะให้โชคนะเนาะ
จ้ะ
ก็เลยเก็บเอามาดูเอ๊ะมีเลขไหม
เขาก็เดินมาแอหัวออกแล้วนะคะ หัวโผล่มาแล้วค่ะ หัวโผล่มาแล้วนะคะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ
โอ้นี่โผล่มาแล้วนี่
เต่า เขาก็ได้ยินเสียงเราคุยกันนะคะ เขาก็เลยโผล่หัวออกมาค่ะ
น่าจะให้โชคถูกแน่นอนเลยเนี่ยดูก็โผล่หัวออกมา
เนาะ
อ่ะพี่มาออกดูเลขอะไรเนี่ย
ไหนออกตัวไหนลูก
อันนี้ดอกตัวไหนเนี่ย
ดอกบัว
ฮะเลขอะไร
ดอกบัว
ฟังไม่ชัด
ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมนี่
จู
นี่เลขอะไรนี่
เด็กสองสามเด็ก
จองจำ7นี่นะ
ปู
ไหน37อยู่ตรงไหนชี้ให้ตาดู
ตอง
<laughs> ตรงนี้บอก
เดียว
ตัวเล็กนะคะ
ถูกแล้วถูกไหม
ร้านของคุณลุงนะคะ
ถูกไหมเนี่ย
โอ
บอกตาบอกยายหน่อย
อาชีรุ อาชีรุ
ไหนนี่หัวมันนี่ชี้เอาเลขไหนเลขไหนนะ
นี่ หัว
เอาเลขบอกเลขเอา
ร้านของคุณลุงก็
บอกตาก่อน
เคยให้โชคมา2 งวดติดแล้วนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ชื่อน้องแอนฟิวนะคะ
เอาดู
พูดเก่งค่ะท่านผู้ชมคะน่ารักมากค่ะ
ดวง
เอาว่าไม้พูดไม้สิเลขอะไรเนี่ย
งว ด 93นะคะ แล้วก็38นะคะ ก็
วิ
ให้ถูกมาแล้วค่ะ
มันนะ
เลขอะไรถูก
บอกงดดิ
ตามภาษาเขานะคะ ท่านผู้ชมคะ
จะไปรถ
ไหนออกตัวไหนครับในชี้
ดอกนี้
เลข
ออกตัวไหนครับ
ดอกนี้
นี่นะชี้หน่อยชี้ไหนเลขอะไรนี่
ถูกไหมถูกไหม
7 2 3 7 7 2 2 3 7
บอกตา นี่
237อีกแล้ว
วิ
บอกแต่237นะคะท่านผู้ชม เด็กนะคะ
เพลอออกมานี่หน่อยยุ่งเลย
ว้า
ถูกไหมครับ
ว้า
ถูกไหม
ถูกไหม บอกยายนะถูกไหมเลข
เฮ้ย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 
ถูกไหมนี่ โน่ หัวถูกไหม
อุ้ย ตัว
กลัว